สวัสดีครับ พบกับดุ๊กนะครับกับช่อง Know Name นะฮะวันนี้นี่เรามาเอาใจสาวก Honda กันบ้างนะครับ จากที่คุณเนมทำพาซิ่งเนาะคุณเนมก็จะมีรถ Civic แต่งนะครับในรุ่นก่อนๆนั่นคือ Civic Coupe นะครับแต่คราวนี้เรามากับโฉมปัจจุบันครับ Civic FK นะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด นะ เจ้านี่เป็นแฮชแบ็ก เครื่อง หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า มี detail ให้คุยเยอะมาก เพราะว่าเป็น Honda รุ่นใหม่ๆที่ออปชันแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยเยอะทั้งการอำนวยความสะดวกแล้วก็ความปลอดภัย เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวเราก็มาดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับเจ้า FK คันนี้นะฮะ Honda เนี่ยก็ถ้าเป็นสายซิ่งยุค เก้าสิบ เนาะเราก็จะไล่กันมาตั้งแต่ อี จี เนาะเจ้าโฉมเตารีดต่างๆ นานาแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ เอฟ ดี เอฟ ซี เอฟ บี อ่ะตอนนี้เป็น FK ในโฉมปัจจุบันนะครับ เจ้านี่มากับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า ใช้ อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะ ประหยัดไปอีกหนึ่งเปลาะนะ ไฟหน้าออโต้ นะครับ ปัดน้ำฝนออโต้มาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็นี่เลย แต่งมาโลโก้ Honda คาร์บอนแดงๆนะครับ คันนี้มากับ ล้อ สิบเก้า นิ้วอ่า นะครับ ไซส์ยาง สองสามห้าทับสามสิบห้า ขอบ สิบเก้า ได้ยางปี สิบเก้า นะ แน่นอนขอบ สิบเก้า ความนิ่มนวลก็จะหายไปได้ความเกาะถนนเพิ่มขึ้น แล้วก็สวยแบบสายซิ่งนะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็ไม่ใช่ไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะเป็นไฟที่ ติดไว้ขณะที่เราเปิดไฟเพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ให้กับรถคันอื่นที่มองเห็นเราได้ง่ายขึ้น ไฟเลี้ยวเขาอยู่ที่กระจกข้างนะ คันนี้ก็เป็น smart key เรียบร้อยนะครับนะเป็น smart entry ชายล่างก็จะมี Badge Modulo นะครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้าย ไฟท้ายสไตล์ตัว C แล้วกันเรียกเป็นตัว C นะครับ มาพร้อมที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง สปอยเลอร์หลังนะครับ รถคันนี้ก็เป็นสไตล์แฮชแบ็กเนาะ ห้า ประตู ที่อยากให้ดูเป็นพิเศษนี่ คันนี้ได้ท่อแต่ง เอช เค เอส นะครับ ไม่ใช่ท่อหลอกนะ ท่อจริงนะฮะ ออกสี่นะครับนะมีกล้องมองหางให้เสร็จสับ มาดูพื้นที่ด้านหลังกัน ก็มาพร้อมถาดท้ายนะครับ แล้วก็ยางอะไหล่ด้านล่าง เดี๋ยวอึ๊บ อุปกรณ์ทุกอย่างครบ รถมือเดียว นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันครับ ครับ ก่อนจะเข้ารถก็มาดูในส่วนของวิธีการใช้งาน smart key เนาะ พกกุญแจติดไว้กับตัวนะ อันนี้ดุกใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงนะครับ ก็ ปลดล็อก เปิดได้เลย หรือว่าล็อกรถก็แค่กดที่ปุ่มนี้ นะครับ อ่าภายในก็จะตกแต่งมาพร้อมกับหนังสีดำเนาะ แล้วก็แถบอลูมิเนียมที่แผงประตูนะครับ เครื่องเสียงคันนี้ลำโพง แปด ตัว นี่ถัดมาตรงนี้จะเป็นปุ่ม Start Stop Engine นะครับ พวงมาลัย Multifunction หน้าจอทัชสกรีน คันนี้ก็รุ่นท็อปเนาะ Full Option นะฮะ เกียร์ ซี วี ที นะครับอ่าเดี๋ยวลองนั่งกัน กุญแจเขาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูวางไว้ตรงคอนโซลกลางแล้วก็ Start ชอบชอบหน้าปัดเขาเดี๋ยวให้ดูหน้าปัด แหม รถมันดูล้ำดีเนาะ อ่าคันนี้ไมล์เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบสองนะครับ นี่ให้ดูในส่วนของพวงมาลัย multi กันชัดๆนะก็มีเมนูมี cruise control setting Bluetooth ต่างๆนะครับ Air Auto นะฮะสองโซน นะครับ ภายในก็ดำดำปีเลยแหละ เน้นความสปอร์ตนะครับ Honda สำหรับ FK นะ มีการพัฒนาจากรุ่น เอฟ บี มาค่อนข้างเยอะในส่วนของการขับขี่นะครับ คือ feeling กระฉับกระเฉงดีขึ้น เกาะถนน รู้สึกจะ ดีกว่ารุ่นเก่าอะเนาะก็เป็นรุ่นใหม่ที่พัฒนามามากขึ้นนะครับ ขับมันขึ้นแหละเอาง่ายๆ แล้วเครื่องเล็กลง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าอ่ะหลายๆ คนจะห่วงเครื่อง พันห้าร้อย มันโอเคไหมมันอะไรไหม ก็คือใช้เทคโนโลยีที่สูงขึ้นใช้เครื่องเล็กลงทำให้ตัวรถมันแบกน้ำหนักเครื่องน้อยลง นะครับพอแบกน้อยลงใช่ไหมรถมันก็เบาขึ้น แรงม้าที่ออกมาทำงานได้ดีขึ้น นะครับ ก็แรงใช่ย่อยบวกกับคันนี้ได้ท่อ เอช เค เอส นะ แรงม้าก็น่าจะเพิ่มอีกสัก ห้าถึงเจ็ด ตัวนะครับ และที่สำคัญนี่เลยนี่นี่ปุ่มนี้ปุ่มนี้เบรกโฮ ทุกๆคนชอบเวลารถติดๆเนี่ยใช้งานสบายมากๆนะครับ เข้าเกียร์ D ทิ้งไว้ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเหยียบเบรกค้างไว้ เหยียบเบรกจนรถหยุดแล้วก็รถหยุดสนิทนิ่งให้ กดคันเร่งแล้วไปต่อ อำนวยความสะดวกสบายมากๆตอนรถติดๆได้เบรกมือไฟฟ้าเนาะ ได้ปุ่ม Econ นะครับ เป็น Eco Mode ที่พอเวลาเราขับประหยัดแล้วไฟเขาจะขึ้นว่าเออเราอยู่ในโหมดประหยัดนะ พนักวางแขนเลื่อนได้นะครับ ช่องใส่แก้วน้ำสองช่อง ช่องเก็บของด้านหน้า นะครับ ตามสไตล์ Honda นะครับผม สวย ใช้งานได้ง่าย นะครับผม อ่า นั่งก็เอาเป็นว่าให้อารมณ์สปอร์ต ในที่นั่งคนขับนะ นะ เดี๋ยวลองไปดูด้านหลังกันนะครับ ครับมาแล้วในส่วนของที่นั่งด้านหลัง เบาะหลังเนี่ยช่องใส่เอกสารเรามีช่องด้านซ้ายด้านเดียว นะครับ Civic คันนี้รุ่นนี้ยังไม่ได้มีแอร์หลังให้เนาะ ก็แอร์หน้าก็เพียงพอ นั่งด้านหลัง ถ้าตัวสูงกว่าดุกหน่อยดุกสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ถ้าสูงกว่าดุกหน่อยหัวก็จะติดติดในส่วนของ headroom นิดนึง เพราะว่าคันนี้มันเป็นแฮชแบ็กหลังคาท้ายมันลาด นะครับ ความเนียบของเบาะหลังคันนี้ก็สวยอยู่ครับ ทุกๆอย่าง ช่องวางแก้วน้ำที่วางแขน นะฮะ มีจุดยึดเบาะเด็กให้ครบนะครับ ด้านหลังก็เป็นที่เก็บของแล้วก็มี ม่านปิดสัมภาระให้นะฮะ ลืมไม่ได้เลยคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับ แอร์แบ็กทั้งคู่หน้าแล้วก็ม่านข้างนะครับ มีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ก็คือมาทั้งความสปอร์ตแล้วก็ความปลอดภัยนะฮะ ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยแล้วกันนะครับ สวยดูแลง่าย คันนี้ข้อติเรื่องเดียวก็คือตรง กันชนหน้าเนี่ยมัน เผยออกมานิดนึงเหมือนกับไปสะกิดอะไรมาแล้วกิ๊บมันหักนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันครับผมว่าเจ้า Civic FK คันนี้สวยๆแบบนี้ได้ท่อแต่งด้วยได้ล้อแต่งด้วยราคาเท่าไหร่นะครับ
ครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับรายละเอียดนะครับ ความเนียบความซิ่งต่างๆ นานากับที่มันอยู่ในเจ้า FK คันนี้นะครับ ก็อย่างที่ลูกบอกไว้นะ คันนี้ไม่เจ็ดหมื่นกว่าๆปี สองพันสิบเจ็ด ได้ยางใหม่ล้อ สิบเก้า ท่อแต่งชุดแต่งโมดูโลโรงงานรอบคันเนาะนะครับ ภายในสวยกริบกริบ มาดูราคากันครับ ราคาคันนี้ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถคันนี้ก็เหมาะสำหรับทุกๆวัย อยากได้รถกระฉับกระเฉงขับสนุกความปลอดภัยสูง และที่สำคัญคือเป็น Honda แน่นอนครับ เซอร์วิสง่ายนะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อตามช่องทางที่เราได้ให้ไว้ ไม่ว่าจะเป็น คิว อาร์ Code นะครับ ตามที่เราได้ขึ้นไว้ ลิงก์ไลน์ด้านล่างคลิปนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิป หรือเร็วที่สุดครับ โทรถามน้องแอดมินได้เลย ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับผม ก็อยากให้ทางเรารีวิวรถอะไรเป็นพิเศษ หรือว่าชอบ หรือว่าอยากเสริมข้อมูลตรงไหน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะฮะ สุดท้ายนี้ฝากช่อง No Name แล้วก็คาบานาน่าไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ